สวัสดีครับทุกคนมาชมวิว ตอนเย็นๆนะคะบนดาดฟ้านะคะ 5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วนะคะ บนดาดฟ้านะ เขาเนาะ อ๋อเดี๋ยวถ่ายไปตรงนู้นมั้ง อันนี้หมา คือเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ นี่ค่ะ นี่หน้าตาสวย อยู่ภูเขากัน นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูมะนาวลูกดก ปลูกมาได้ น่าจะถ้าคิดเป็นปี ถึง2 ปีไหมอะไม่แน่ใจเพื่อนเอามาให้ตั้งแต่ต้นเล็กๆแต่ลูกดกมากนะตอนนี้ต้น สูงประมาณสัก80 เซนมั้ง เดี๋ยวจะมาให้ดู ว่าดกแค่ไหน ปลูกแบบเร่งอะค่ะ ปลูกแซมไว้ อันนี้ก็หม่อนเนาะหม่อนก็มีลูกแต่ลูกจะไม่ใหญ่เพราะเราแต่ง ที่ใบบ่อยก็เลยลูกจะเล็กทีนี้จะปล่อยละ ปล่อยให้แข็งแรงแล้วก็ เกิดธรรมชาติบ้างเพราะเร่งกินแล้วเกิน เลยถึงที่เอาใบออกมันจะแตกยอดใหม่เนี่ย วิวสวยนะดาดฟ้าเราแต่ว่าแสงมันเริ่มหมด ก็จะไม่ค่อยชัด อันนี้ก็ต้น นี่ค่ะ ต้นกระโดนนะต้นจิกอันนี้เป็นจิกบกนี่กำลังแตกใบเลยเพราะผัดใบมาหลายวันแล้วค่ะ เนี่ย คนในเมืองก็จะเรียกสร้อยระยะเนี่ย กินได้นะจ๊ะนี่กินได้ ยอดมันกินได้แล้วก็จะมีดอก ดอกนี่ก็เอาไปซุปไปอะไรได้กินกับน้ำพริกได้ ค่ะเดี๋ยวจะพาดูมะนาวไปนับลูกมะนาวกันเพื่อนเอามาฝากจากนคร ลูกดกนะคะนี่ ลูกยังไม่ใหญ่มากแต่จะนับให้ดูต้น แค่เอวเรานี่ ประมาณเอว <laughs> เตี้ยมาก นี่ค่ะ หนึ่งพวงนี้มี1 2 3 4 5ของนี้มี5นะ แล้วก็6นี่ค่ะ6ลูกยังไม่ใหญ่นะ7อันนี้น่าจะได้กินหมดน่าจะติดหมดไม่น่าหล่นละ8 9ก็10 11 12ค่ะ13 14 15แล้วก็มีแตกนี่เป็นช่อเลย6 7 8 9อันนี้20อันนี้ติดหมดนะไม่ร่วงนะ20ฝั่งนี้20แล้วนะ ไม่รู้นับพลาดหรือเปล่าเพราะว่า ออกดอกก็ยังมีนี่ ค่ะนับฝั่งนู้นมั่ง ปลูกแข่งกับต้นไม้เลย 9เฮ้ย ลืมแล้ว จบกัน ไม่ต้องถ่ายใหม่แล้วนะ ไม่นับละ วันนั้นนับแล้วได้30กว่าลูก ว่าจะนับสักหน่อยลืมความจำสั้นด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ดก นี่ พูดว่าลืมเลย นี่ค่ะ ลูกเท่าประมาณนิ้วก้อย ได้กินแน่นอนนะคะ เพราะเขาเกิดลูกแล้ว เคยเกิดแล้วได้กินนะน้ำดีด้วยเปลือกบาง ค่ะ ต้นไม่ใหญ่นะ ต้นเล็กๆเนี่ย แต่ว่า น่าจะชอบตรงนี้ มันจะออกเป็นกระจุกกระจุกนี่ เขาเรียกพันธุ์ลูกดกนะ ตอนที่เพื่อนให้มาเพื่อนบอกว่าพันธุ์ลูกดก เนี่ยติดหมดนะคะ แบบนี้จะติด นี่คือถือว่าติด เยอะค่ะ 30 กว่าลูกนะคะ ที่นับ เดี๋ยวมาดูตอนโตอีกทีเนาะ อันนี้จะถ่ายให้ดูวิวด้วย นี่ค่ะ วิว แสงจะหมดแล้วก็ไม่ค่อยสวย นะคะงั้นปิดคลิปไว้แค่นั้นเนาะ ยาวแล้ว สวนเราก็งามนะ สวยงาม ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย อันนี้ตีนตุ๊กแกนะ ที่เห็นเนี่ย สวยๆ แตกใหม่ๆเนี่ย ตีนตุ๊กแก เนาะ ไปเนาะ สวัสดีค่ะ